สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ นี่นะครับ Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็คือ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไลน์ไว้ให้นะครับ ก็ช่วงต้นต้นคลิปนะครับ ไม่ขอพูดเยอะนะครับ วันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวแกะกล่องพัสดุนะครับที่ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ส่งมาขายได้นะครับ แล้วก็ส่งมาขายได้จริง ทางช่องรับซื้อจริงนะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับที่เพื่อนๆมีไม่ใช่ว่าทุกเหรียญที่ท่านมีจะขายได้นะครับ ท่านอยากจะขายช่องผม ท่านต้องดูคลิปของช่องผมนะครับว่าผมรับซื้ออะไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเหมือนกับว่าผมจะทำประมาณว่าคอนเซปต์ รีบแกะรีบโอนนะครับนี่นะครับ ก็วันนี้จะรีบแกะแล้วก็รีบโอนนะครับ แล้วก็รีบรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ส่งมาจาก ปทุมธานีนะครับ นี่นะครับส่งมาจากปทุมธานีนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือติดต่อมาช่องทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมให้ไว้นะครับ แล้วก็ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดู แล้วก็ผมก็ตีราคาให้นะครับ ตีราคาเสร็จโอเค พอใจในราคาที่รับซื้อนะครับ ก็ส่งเหรียญมาขายกันนะครับ อันนี้โอนเข้าธนาคารทหารไทยธนาชาตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าในคลิปที่ผมทำมีเหรียญ มีเหรียญที่ท่านมีบ้างหรือเปล่านะครับ เหมือนกับว่า ท่านมีเหรียญที่บ้านแล้วท่านมาดูคลิปของผมนะครับว่า มันตรงกันไหมมันเหมือนกันไหมนะครับ ถ้ามันตรงแล้วก็เหมือนกันนะครับ ตามรายละเอียดที่ผมรีวิวนะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ มาสอบถามกันได้นะครับ ว่า รับซื้อเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ก็ส่งมาจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อะไรหลายๆอย่างสินค้าอะไรก็แพงนะครับ แต่ว่า รายได้ของเราลดลงนะครับ ก็เหรียญก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นของสะสมที่สามารถ เปลี่ยนเป็นเงินสดได้จริงๆนะครับ อาจจะไม่ใช่เงินสดหรอก เพราะว่าผมโอนให้นะครับ โอนให้ท่านนะครับ ส่งเหรียญมาขายแล้วผมก็โอนให้นะครับ ท่านอาจจะไม่ได้รับเงินสดนะครับ แต่ได้รับเงินเงินโอนนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ นี่นะครับ วาระนะครับกรมบัญชีกลางนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญสิบสองสีนะครับ เดี๋ยวแกะให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้อขอเรียกว่าว่าพี่เขาแล้วกันนะครับพี่เขาก็มีหลายวาระนะครับแต่ว่า บางวาระวาระธรรมดาผมซื้ออยู่เหรียญละ สิบสามถึงสิบห้า บาทนะครับซึ่งราคามันไม่ดีนะครับผมก็บอกตรงๆว่าผมซื้อได้ แค่นั้นจริงๆนะครับไม่เกินสิบห้าบาทนะครับเหรียญวาระธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญในวาระพวกเนี้ยนะครับ มันจะได้ราคากว่านะครับขายพวกนี้ก่อนก็ได้แล้วก็รอราคาของเหรียญวาระธรรมดานะครับให้มันมีราคาสูงขึ้นกว่านี้สักหน่อยแล้วค่อยขายนะครับก็คือ อามาพูดคุยทักทายสอบถามกันได้นะครับว่าเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่า ผมจะซื้ออย่างเดียวนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ความสมัครใจด้วยนะครับของเพื่อนๆที่ส่งมานะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับวันนี้ได้ ครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมบัญชีกลางนะครับ มาด้วยนะครับได้มา สอง สี่ หก หกเหรียญนะครับแล้วก็กรมศิลปากรนะครับ ห้าเหรียญนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะแพงสุดนะครับ ตัวเนี้ยซื้อไม่แพงครับผมซื้ออ่า เหรียญละสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบนะครับแล้วแต่แล้วแต่ตกลงกันนะครับนี่นะครับ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับตัวนี้ที่ผมซื้อนะครับ กรมบัญชีกลางแล้วก็ กรมศิลปากรนะครับตัวนี้ซื้อแพงหน่อยนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งาน เอเปก ผมซื้อเหรียญละร้อยนะครับ บินนิดๆดำหน่อยๆคือโอเคไม่ซีเรียสนะครับผมซื้อเหรียญละร้อยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือตัวนี้มันก็มีรอยนะครับเห็นไหมครับมีรอยอ่ารอยบินตรงขอบนะครับ ก็ แจ้งมาว่าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ก็ อาอาจจะ นิดๆหน่อยๆนะครับไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ ซื้อนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับวาระเอเปกแล้วก็ครุฑนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยลองดูนะครับเป็น การประชุมเศรษฐกิจเอเปกนะครับด้านหลังจะเป็นคล้ายๆรูปโลก แล้วก็หัวเรือสุพรรณหงส์นะครับแล้วก็มีอักษรเอเปกนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูให้ดีๆนะครับยังมี พบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ที่ผมพูดบ่อยๆว่าเหรียญหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนก็คือเหรียญที่ ผลิตออกมาแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำประจำวันได้นะครับใช้ซื้อของ แล้วก็ชำระ หยอดตู้เติมเงินหยอดอะไรพวกนี้นะครับก็ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับก็คือเป็นเหรียญหมุนเวียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับลองสังเกตดูนะครับแล้วก็ อีกสองเหรียญนะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับ นี่นะครับเหรียญสิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับนี้ได้มาสองเหรียญนะครับ นี่นะครับ อยู่ในเมาส์นะครับแต่ก็เห็นรอย ตรงนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับก็เป็นรอยบิน ก็โอเคไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าสภาพยังโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งาน สภาพผ่านการใช้งานนะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาทปี สามหนึ่ง นะครับ ผมซื้อเริ่มต้นที่ แปดร้อย เหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปครับว่า ช่วงเวลานี้นะครับ วันนี้ณปัจจุบันที่ผมบันทึกคลิปนะครับวันที่ สิบสี่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงเวลาเนี้ยนะครับ ผมรับซื้ออยู่เหรียญละ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ ผมเคยทำคลิปชี้แจงไว้แล้วนะครับ ว่าสภาพนี้ แปดร้อย สภาพนี้ซื้อ เก้าร้อย แล้วก็ถ้าเป็นแบบเนี้ยโอเค ผมซื้อเหรียญละพันได้นะครับ แต่ว่า ซื้อเหรียญละพันได้ แต่ว่าราคาเหมือนกับถ้าเพื่อนๆขายวันเนี้ยก็คือยังซื้อเหรียญละพันอยู่ แต่ว่าอนาคตนะครับ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะสูงขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ ราคาของเหรียญขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ สภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือความต้องการความนิยมของนักสะสมนะครับ แล้วก็ราคาในกลุ่มซื้อขาย ถ้าราคาในกลุ่มซื้อขายลดลงนะครับ ลดลงเยอะผมก็ไม่สามารถรับซื้อในราคา หนึ่งพัน บาทได้นะครับ ผมไปซื้อในกลุ่มซื้อขายราคา แปดร้อย เก้าร้อย ยังดีกว่านะครับ อันนี้ก็คืออธิบายให้แบบเข้าใจนะครับว่า ปัจจัยในการรับซื้อของผมนะครับ มันขึ้นอยู่กับ ไม่กี่อย่างนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขาย ความต้องการของนักสะสม แล้วก็ สภาวะเศรษฐกิจอะไรแบบนี้นะครับ ถ้า ในกลุ่มซื้อขายแพงนะครับ ผมก็ซื้อได้ ในราคานี้นะครับ ราคาไม่ผ่านใช้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าถ้าเกิดว่า ในกลุ่มซื้อขายนะครับ เขาขายกันเหรียญละพันแล้วอะนะครับ ผมก็อาจจะซื้อได้ในราคา ในกลุ่มซื้อขายในพ่อค้าที่สนิทกันก็อาจจะซื้อได้ไม่ถึงพันนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ มีโอกาสที่เหรียญจะราคาสูงขึ้นแล้วก็ลดลงนะครับ นี่นะครับ แต่ตอนนี้ผมน่าจะคิดว่าราคามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญ สิบ บาทปี สามหนึ่ง นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญผลิตน้อยแล้วก็ หายากนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ ยิ่งสภาพนี้นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพี่จากปทุมธานีนะครับ ส่งเหรียญมาให้ผมดูนะครับ ก็ พี่เขามีหลายรายการนะครับ พี่เขามีเหรียญสิบ ไม่ใช่เหรียญสิบ มีเหรียญห้า ปี สี่สิบ ด้วยนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่า พี่เขาตั้งราคาไว้ที่หลักหมื่นนะครับ ซึ่งผมก็บอกไปตรงๆนะครับ ว่าถ้าหลักหมื่นผมซื้อไม่ไหวนะครับ ผมซื้อมาขาย อันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ยกตัวอย่างการคุยการแบบเหตุผลของผมที่ผมซื้อไม่ได้นะครับ ว่าบางตัวมันมีราคาจริงนะครับ ในกลุ่มซื้อขายถ้าขายเองอาจจะได้ แต่ว่าถ้าผมซื้อผมไม่สามารถซื้อในราคาที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันได้นะครับ ถ้าซื้อในราคานั้นก็คือผมไปซื้อของพ่อค้าแม่ค้าดีกว่านะครับ อันนี้คือมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับ ว่าบางบางรายการผมก็ซื้อได้ในราคาที่ผมกำหนดนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อไปขายนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าผมชัดเจนตั้งแต่เริ่มทำ YouTube แล้วนะครับ ว่าผมมาทำ YouTube เพื่อรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะไปขาย ผมเป็นพ่อค้านะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าพวกเนี้ยขายได้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆลองลองลองดูในบ้านของท่านในกระปุกออมสินในอะไรหลายๆอย่างเหรียญที่ผ่านมือเข้ามาลองสังเกตดูนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะปีสามหนึ่งก็เพิ่มมูลค่าได้ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ อาจจะไม่ถึงหลักหมื่นหลักแสนนะครับ แต่ก็คืออย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ สิบ บาทอย่างแน่นอนนะครับ มัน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 มากกว่านั้นนะครับ ก็ลองลองลองศึกษาดูนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆ หรือว่าใครที่เข้ามาชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ลองลองดูกันไปก่อนนะครับว่าที่ผมพูดมันจริงไหมเชื่อถือได้ไหมนะครับ นี่นะครับก็มารีวิวกันให้ดูนะครับว่าซื้อจริงแล้วก็มีส่งมาขายกันจริงๆนะครับ นี่นะครับก็สามหนึ่งสองเหรียญแล้วก็เป็นเหรียญสิบ บาทที่ระลึก เหรียญ สิบ บาท สองสีนะครับ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกหกสิบเอ็ด แบบ หกสิบเอ็ด วาระ วันนี้ก็ได้มา สาม วาระ เป็นวาระตัวติดผลิตน้อยนะครับ อันนี้ผมได้มาผมก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ เอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับที่มีทั้งสองส่วนนะครับ ทั้งส่วนที่ต้องการส่งเหรียญมาขาย ซึ่งมีจำนวนเยอะกว่า แล้วก็มีส่วนที่ต้องการจะซื้อเหรียญของผมไปสะสมนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็มาคุยกันนะครับ ผมก็มีราคาของผมที่จะตั้งนะครับ ธรรมดาครับ พ่อค้าแม่ค้าค้าขายต้องมีกำไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาพูดคุยกันแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับคอนเซปต์รีบแกะรีบโอน คือแบบไม่ได้รีบแกะรีบโอนและรีบแกะรีบโม้แล้วก็ไปโอนนะครับ มาฟังผมแบบพูดคุยนะครับ อาจจะติดโม้นิดๆนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ สนุกสนุกขำๆกันนะครับ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญพวกนี้ขายได้จริงนะครับ ก็จบไว้แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวผมไปโอนเงินแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ